เอาละมาดูทางฝั่งดาวิดอาราบาครับเจอกับทางด้านของเดยาครับ ไปครับอาราบาขอให้ข้ามกำแพงไปก่อนไม่ข้ามครับโอ้โหยังไง แล้วบอลหักกลับมาครับเนมาจูเนียร์เนมาหมุน turn มาแล้วปั่นโค้งๆเข้าไปเลยครับ go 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 ต่อมาครับโรนัลโดข้ามมาครับจังหวะนี้แล้วไหลข้ามมาไปหาทางนั้นมาคาร์ฟอร์ดแรดฟอร์ดหักมาแบบนี้แล้วแปะไม่เข้าโอ้โหแล้วโรท่ายังเคลียร์มาได้แถวสองครับเป็นเจอร์ซันโชไม่ผ่านครับมา เอาละสถานอาการครับสถานการณ์ครับขันแล้วครับตอนนี้ดาโลดาโลเจออาราบาหนีอาราบาไปได้แล้วหักมาแบบนี้มองไปได้ แถวสองยังไงครับบาลานโมงมามาครับแรดฟอร์ดยิงไม่เข้าครับโอ้โห Redfoxgame
Súbele al bass. Me encanta que le subas al bass.
อาจารย์เต้มาในแผนเกาหลีนะผม เกาหลีแต่ว่าเป็นฟูลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับถือว่าจัดทีมได้สวยเลยนะครับ
Súbele al bass. Me encanta que le subas al bass.
ครับเจอกับจันเต้เงินหมานนะครับ Redfox เป็นฝ่ายเคลียร์ลูกเริ่มเล่นก่อนนะครับบอลตรงกลางครับไปที่โลธามาเดส ไหลมาหาโบรสวิตครับ มาที่เนมาจูเนียร์ครับให้มาครับโลธางัดเลยครับจังหวะนี้มาเลยครับลูดิเกอร์ลูดิเกอร์บอลแรกไม่ถึงครับโอ้โหแล้วเสียตำแหน่งด้วยครับแบบนี้ อาครับจันเต้จ่ายประมาทนิดนึงครับอ่ะ
Nope.
ตรงกลางครับโบรสวิตให้มาครับลูมิเก้ ไปที่มาเลสมาเลสยังไงครับมาเลสหักหลอกมาเลสจิ้มคืนกลับมาครับฟิมปงฟิมปงได้วางเข้ามาตรงกลางแบบนี้เคียวมาได้ครับ ครับแถวสองไหลมาครับโลธาโลธามัตอุดจับพลิกเอาโดนเตะล่วงลงไปครับผู้ตัดสินให้ฟาวล์เลยครับแบบนี้ ครับมาดูทางฝั่งดาวิดอาราบาครับเจอกับทางด้านของเดยาครับ ไปครับอาราบาขอให้ข้ามกำแพงไปก่อนไม่ข้ามครับโอ้โหยังไง แล้วบอลหักกลับมาครับเนมาจูเนียร์เนมาหมุน turn มาแล้วปั่นโค้งๆเข้าไปเลยครับ go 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 เอาละครับหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับจากเนมาจูเนียร์ครับ ยาฮู โอ้ดูครับจังหวะ ไหลมาครับแล้วเนมาดู turn ครับปึ๊บโอ้โหหลงไปเลยครับปั่นโค้งหายครับแบบนี้ ใครมาสวยขอใจรัวครับจังหวะได้ โอ้โหมุมนี้นี่ยังไงครับดูครับอีกมุมครับ เด็กยาน่าจะโดนบังด้วยนะครับเหลี่ยมนี้ครับ
Nope.
เอาละครับออกนำเลยครับไปต่อครับผม บอลอยู่ที่คาเซมิโร่ครับไหลมาติดทางนั้นโบรสวิต ไปหาโลธามาดูครับมาเตอูดจ่ายต่อมาครับเนม่าจูเนียร์เนม่ายังครับเนม่าโยกกลับมา เนม่าคืนไปแล้วมีช่องไปแล้วครับเนม่าจูเนียร์อะไรครับโล่งครับแบบนี้เนม่ายัดข้ามมาจังหวะนี้ได้ยิงเรียบร้อยครับ go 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 มาเด้ สองประตูต่อศูนย์ครับจากคาลุมมินิเก้ครับ ดูครับจังหวะนี้มาปั่นป่วนเลยครับทางกราบซ้ายนะครับดาโลแล้วซ้ายเรียบร้อยแบบนี้ อาแบบนี้มาเป็นสองประตูต่อศูนย์ครับไปต่อครับบอลอยู่ที่อันโทนีมาร์เซียล อาเซมิโลจ่ายมาจังหวะนี้เอาแล้วครับได้ด้วยครับ ไหลเข้ามาหาโรนัลโดโรนัลโดยังไงแรดฟอร์ดเจอฟิมปงมาคัดแรดฟอร์ดถึงเส้นหลังฟิมปงมาแล้วครับจังหวะนี้โอ้โหมีความเร็วนะครับ
Nope.
นี่ครับแต่ต้องระวังลูกนี้ครับลูกเก่งของจันเต้เลยนะครับ ดูว่าบูโน่ครับวางมาแบบนี้มาคินยอสยังอยู่ครับแถวสองยังไงแถวสองเดียโกดาโลเลยครับโอ้โห อ่าครับยังเก็บได้ครับบูโน่เจอฟิมปงครับฟิมปงมาเองแล้วจังหวะนี้มองเข้าไปได้ ลูท่าครับต้องช่วยเคลียร์มาดูดิเกอร์พักอกแล้วออกมาต่อเลยครับมา แต่บอลข้างหน้าครับเป็นของลาเฟลวารอน ต้องพยายามรักษาสกอร์นี้ให้ได้ครับโอ้โห เอาล่ะครับนำอยู่สองประตูต่อศูนย์ครับในครึ่งเวลาแรกครับน่าสนใจนะครับจานเต้ต้องแก้หมากแล้วครับแบบนี้ เดี๋ยวไปตามกันต่อเลยครับประมาทไม่ได้นะแป๊บเดียวนี่ยิง สามสอง ได้ง่ายๆเลยนะครับ
Kindly remove it, as it is about
ต้องระวังเลยครับท่านผู้ชมครับไปต่อครับผม บอลของจันเต้ครับให้มา โบโซวิชหลอเกี่ยวอยู่แล้วครับจังหวะนี้ ยังไงครับตรงกลางไหลข้ามโรดี้ไปได้หักข้ามมาครับโรนัลโดอยู่ข้างหน้าแล้วบูโน่หนีโลท่ามาได้บูโน่ฟานันไหลมาจังหวะนี้แล้วแปะลูกที่เข้าไปเลยโอ้โห เอาละครับไล่ขึ้นมาเป็นหนึ่งประตูต่อสองครับจากอันโทนีมักซิเยล
Nope.
แต่ว่าจ่อขนาดนี้ไม่พลาดเลยครับไหลมาดื้อๆเลยครับไม่ล้ำหน้าด้วยครับ โอ้จานไม่ล้ำหน้าเลยเหรอ เหลี่ยมเหมือนล้ำหน้าเลยเมื่อกี้ โอ้โหไม่ล้ำเหรอวะ โอ้แล้วดูยิงครับไม่ทันครับนอยเออร์ครับเอาละครับไล่ขึ้นมา เอาละครับไล่ขึ้นมาครับได้เร็วเลยนะครับต้นครึ่งหลังเท่านั้นครับจันเต้ ลูดิเกอร์ครับจ่ายไปที่เนมา ดีต่อมาครับโรนัลโดข้ามมาครับจังหวะนี้แล้วไหลข้ามมาไปหาทางนั้นมาคาร์ฟอร์ดแรดฟอร์ดหักมาแบบนี้แล้วแปะไม่เข้าโอ้โหแล้วโรท่ายังเคลียร์มาได้แถวสองครับเป็นเจอร์ดอนซันโชไม่ผ่านครับมา เอาละสถานอาการครับสถานการณ์ครับขันแล้วครับตอนนี้ดาโลดาโลเจออาราบาหนีอาราบาไปได้แล้วหักมาแบบนี้มองไปได้ แถวสองยังไงครับบาลานโมงมามาคัดแรดฟอร์ดยิงไม่เข้าครับโอ้โห
Match was seventy-one thousand five hundred fifty.
โอมาเป็นชุดเลยครับทางฝั่งของจันเต้ครับ
Nope.
ดูครับกดลูกนี้บอลตกพื้นแล้วกระเด้งออกไปครับมาเกือบไปครับท่านผู้ชม เอาแล้วครับติดเครื่องแล้วครับเครื่องร้อนช้าครับจันเต้ เป็นทางฝั่งของเนมาร์จูเนียร์ครับจะได้เปิดเข้าไปครับ เนมาร์วางมาแบบนี้แล้วได้ปองโอ้โหแถวสองฟิมปองง้างแล้วซัดเลยครับโอ้โห ยังฝังไม่ได้ครับแล้วจันเต้จะได้ย้อนบ้างครับเปิดข้ามมาฟอรัน ดิโก้เดียโก้ข้างหน้าเจอฟิมปงเอาแล้วฟิมปงโดนหนีไปได้เอาแล้วกดอะไรไม่ได้เอาแล้วครับมาแล้วครับทางด้านบูโน่บูโน่โรกลับมาจางว่านี้ไหลมามาคินยอตยังอยู่ครับโอ้โห
Nope.
ต้องระวังเลยนะครับท่านผู้ชมครับมาเลยครับบูโน่ฟานันวางเข้ามาตรงกลางหน่อยเออปัดออกมาแล้วจังหวะนี้ยังไงยิงโอ้โหหน่อยเออ โอ้โหเดียโก้ฟอรันครับ เอาเลยครับงานเข้าแล้วครับสองสองครับอุดอยู่ไม่อยู่ครับแบบนี้ โอ้มาเป็นพายุแล้วครับจังฝั่งของจันเต้ครับ โอ้โหนอยเออร์ไปสลันเลยครับแบบนี้ดูครับเปิดมาแล้ว ไม่น่าครับลูกนี้
After seventy-one minutes is
แล้วจะโดนย้อนเลยครับแบบนี้ครับบอลของจันเต้เอาละครับแซงไม่แซงครับจันเต้ได้โอกาสแล้ว พาบอลขึ้นมาแล้วไหลมาจังหวะนี้เดียโก้ฟอรันมาอีกครับฟอรันหนึ่งหนึ่งฟอรันยังไงครับโยกกลับมา แล้วยิงยกลูกนี้เอายังไงครับสะดุดฟอรันไหลมาเรียบร้อยแล้วโอ้โหเอาละครับแซงเป็นสามสอง โอ้โห โอ้เกินลูกนี้ โอ้โหรัวสามเม็ดรวดครับครึ่ง หลัง
After eighty minutes is
โอ้งานเข้าแล้วดูครับจังหวะ
Cristiano Ronaldo.
ยกมาแล้วนี่ครับโอ้โหพักบอลด้วยหัวครับ โอ้ฟอรันเถื่อนแต่ว่า โอ้ดูครับพักบอลด้วยหัวนี่ครับตั้งใจหรือเปล่าครับลูกนี้ โอ้แล้วกลับมาที่เสาสองพ่อบักจ่อยแท็กอินเข้าไปครับโอ้โห เอาละครับจานเต้พลิกขึ้นนำครับแบบนี้ต้องเร่งเครื่องแล้วครับ เป็นไปได้ครับจานเต้ครับ เอาเราไหลมาตรงกลางไม่ผ่านครับจังหวะนี้โตนาลิเก็บได้ สามนาทีสุดท้ายครับฟิมปง ฟิมปงให้มาครับมาเลสจ่ายมาที่ฟิมปงมีความเร็วครับไหลมาอีกทีเอ็มบัปเป้แปะมาเนม่าเนม่าคืนกลับมาคีเลียนเอ็มบัปเป้ยิงเรียบร้อยครับ go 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 มาเด้ สามสามครับจากคีเลียนเอ็มบัปเป้ โอ้โหเอาละครับไม่ยอมครับไล่ขึ้นมาเป็นสามประตูต่อสามครับท่านผู้ชมครับมันแล้วครับแบบนี้
Ninety minutes.
ดูครับเนม่าไหลมาแล้วเอ็มบัปเป้ก้มหน้ายัดเลยครับเอียงเข้าให้ครับท่านผู้ชม
Kylian.
เอาละครับเหลือห้านาทีครับยังไงครับใครโดนนี่พลาดเลยนะครับแพ้เลยนะครับ ต้องระวังเลยครับแบบนี้บอลไหลขึ้นมาครับคาซิมิโร่เจอเอ็มบัปเป้ดักได้เอ็มบัปเป้ไปที่เนม่าเนม่าเบิร์นหนึ่งสองคีเลียนคีเลียนไปแล้วข้างหน้าเนม่าจัดไหลมาลูกนี้ติดลาไฟโอวาลัน ครับยังไม่จบนะครับจานเต้ไหลมาครับไปที่บรูโน่บรูโน่ให้มาครับดิโก้ฟอร์ลันจอมผิวครับฟอร์ลันหนีมาได้จ่ายข้ามมาที่เอริกเซนเอริกเซนเจอกับทางนั้นอาราบาครับอ่ะ ได้แล้วผู้ตัดสินเป่าวิดจบเก้าสิบนาทีครับโอ้โห
Inform you that today's match day programs are available from stands located by the
โอ้โห เดือดจัดครับจีจีครับจันเต้ ขอบคุณครับคุณครับ Redfoxgame